ครับยิงกดยับยับไปครับสตาร์ตรงนี้
ไปก่อนแบบนี้ครับพยายามจะหาทางเล่นกลับได้หรือเปล่า
ใช่แล้วนั่นเองเห็นทางด้านหน้าอย่างนี้สมุนออกมาเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับทางด้านของ CDG
สตาร์ยิงครับแล้วเซเวียเรียบร้อยครับเซเวียจบอันดับที่ 10 ไปครับใครกำลังมองหาร้านเติมเพชรราคาถูก FDZ Shop ร้านเติมเพชรราคาถูกปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียน 100% ครับ สตรีมสดทุกวันที่เพจ NagsTV นะครับ มาครับผม
มาแล้วครับผมกับแผนที่ที่3 แล้วตรงนี้เป็นการรีบแดนชลบาบนั่นเองฮะ
โดดเฮ้ย ต้นเกมทำไมจับ CGG อย่างเดียวเลยวะเนี่ย
โอ้โหดูจากการลงครับผมใจร้อนกันจริงๆ
ต้นเกมจับ CGG อย่างเดียวเลย
เรียกว่า
นะครับผม
เลยครับ
รีบจริงๆนะเพราะ CDG นี่รีบสุดเลยนะตอนนี้
โอ้โหลงต้นสายครับแล้วจบที่ล่างสุดนะครับผมไปจบที่โมสเฮาด้านบนด้วย
โอ้แล้วโดดก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับจอง แล้วผมนะจองนะคุณผู้ชมครับลงเรื่อยสำหรับ CGG ครับผม
ใช่แล้วนั่นเองครับที่น่าสังเกตครับผมตรงนี้เซ็นทรัลฮะครับ PC กับบูมครับลงทับกันแบบเป๊ะๆเลยฮะ
เอาแล้วครับผมคุณผู้ชมครับเฮ้ย
เอาละ
ตรงนี้
เราไม่มีใคร
ครับน่าจับตามองซะแล้วครับผม3ทีมที่อยู่ทางเกาะทางด้านล่าง
ครับ
ครับ
นะครับผมและก็อีก2ทีมที่กำลังไปด้านซ้ายด้วย
โอ้แล้วตรงนี้บูมอีสปอร์ตครับคุณผู้ชมเจอกับทางด้านของ PC Esport
กำลังจะเกิดการปะทะกันเร็วๆนี้ครับท่านผู้ชมครับ
บอกเลยว่าต้องมีการปะทะกันตั้งแต่ต้นเกมนี้ผมว่าหลายจุดเลยทีเดียวว่าตรงนี้
ครับ เดี๋ยวต้องดูฮะ
ทางด้านของบูมฮังกี้ครับหลบทางด้านบนนี้แล้วยิงเปิดไปที่ล้มมวยครับเอา
แล้วเปิดไปก่อนเอาโดน
โอ้
ครับ
แต่ว่าโดนน็อกดาวน์เองจากทางด้านของ
โห
โอ้โหเปิดก่อนไม่ได้เปรียบฮะ
PC คาเว่นครับผมที่ ซุ่มอยู่บนหลังคาตรงนี้โดนกบด้วย FKS ได้เก็บทางด้านของบูมเพชรไปได้อีกหนึ่งน็อกดาวน์ไปฮะแล้วทางด้านของฟิลพยายามที่จะขึ้นไปชุบครับผมดูเหมือนว่าจะทำสำเร็จด้วยนะตรงนี้
โอ้แล้วน็อกได้ 2 ด้วยยัดเข้ เฮ้ย เอาละครับแล้วยังไงครับล้มมวยขึ้นไปแล้วครับผมขวา
ตามไปแล้วครับสำหรับคา
โอ้โห
มือครับ
เว่นครับผมเป็น double kill ครับผม
ต้อง เอาละครับบูมแย่ละครับผมแย
ใช่แล้วนั่นเองนะทางด้านของ บูมเพชรเนี่ยมีเพื่อนขึ้นมาชุบอยู่แล้วแต่ว่าตรงนี้ล้มมวยเข้าไปครับผมและสาด
่แน่นอน แล้วตรงนี้โอ้ ยเหลือโมชิว 18คนเดียว
อย่างนี้ไปทางด้านของบูมฟิลลงไปนอนอีกหนึ่งคนเหลือแค่โมชิ 18คนเดียวเท่านั้นนะแต่ตี้บูมโดนตัดไปตั้งแต่ต้นเกมทีเดียวฮะตรงนี้
ไปแล้วครับบูมครับถอยแล้วครับ โอ้โหสุดยอดครับ PC
โอ้แล้วเทเพื่อนเลยครับจังหวะนี้ไม่ไหว
โอ้เพียงแค่จังหวะเดียวทำให้
โอ้โหไม่ไหวจริงๆนะ
ถอยให้เพื่อน
เสียไป 3คนเลย
ต่อเลยครับผมไม่ยอมฝืนนะ
ใช่แล้ว
ถือว่า
นะครับ
นั่นเองฮะ
ตัดสินใจได้ดีนะสำหรับทางด้านของบูม
นี่แหละครับไปแล้วครับผมนะสำหรับบูมครับเหลือคนเดียวตั้งแต่ต้น
เนี่ยฮะตอนนี้ 18ครับหลบยาวเลยครับ
โอ้โหเรียกว่า
เกมฮะ
วิ่งเกาะแบบแหมไต่ขอบเป็นธรรมิยาแล้วตรงนี้ฮะขอบเกาะกันไปยาวๆไปฮะ
โอ้โหไปแล้วครับ
ไล่มากันต่อไปครับตอนนี้ต้องจับตาดูกันต่อนะแต่ในความที่
ครับต้องดูฮะคุณผู้ชมครับ นี่เกมที่ 3แล้วนะครับผมเกมหน้าเกมสุดท้ายประจำวันนี้แล้วนะครับพรุ่งนี้ไม่มีนะผู้ชม
การปะทะเนี่ยต้องบอกว่าการเปิด first knock จาก PC Sport เนี่ยถือว่าทำได้ดีและรวดเร็วมาก
ใช่ครับผม
นะครับผมถือว่าแก้ไขสถานการณ์การเคาน์เตอร์กลับมาได้ดีด้วย
ครับผม
หนึ่งเขาแบ่งให้ทางด้านของ ไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะแต่ขึ้นไปบนหลังคาและ
ฮะ
คอยสอยคนที่แหลมๆออกมาได้นะค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพมากเลยตรงนี้
<laughs> แหลมแหลม แหลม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 
คือเหมือนรู้เลยนะฮะว่าทางอีกทีมนึงเนี่ยน่าจะอยู่หน้าต่างคือเดาทิศทางออก
อย่าด่ากันไม่ด่ากันครับไม่ด่ากันนะครับ ถูกต้องถูก
ใช่
ได้เลย
ต้องครับ
ครับผม
เชียร์ได้แต่อย่าด่าทีมที่เราไม่ชอบนะครับผมไม่ดีไม่ดี
แต่มันก็ด้วยจังหวะที่เขา ได้ปืนมาก่อนแล้วเป็นปืนเคาะในระยะกลางหรือไกลซะด้วยนะ
เราต้องลุ้นให้ e-vote กับ EXP คะแนนน้อยกว่าเราเกมเนี้ย
เป็นปืน SKS นะเปิดมานี่ก็เล่นสไนมาก่อนเลย
เราถึงจะแซงเขาไปได้นะครับทุกคนนะเราต้องลุ้นไป
ใช่ครับผมถือว่าเป็นดวงอย่างหนึ่งเหมือนกันนะตรงนี้นะ
เรามาลุ้นช่วยกันดีกว่านะครับเรามาเชียร์ช่วยกันดีกว่า
1% แต่เป็น 1% ที่พลิก
EXP กับ
แหม่
ชะตาหลายๆทีมรวมถึงผู้เล่นทางบ้านหลายท่านก็เจอมาเหมือนกัน
e-vote ครับผมและอีกหนึ่งทีมที่ ไล่หลังเราแล้วก็คือทางด้านของ Pop Bacon Time
ใช่แล้วนั่นเองฮะก็ถือเป็นเสน่ห์ของเกมแนวนี้นะครับผมที่
นะครับ 3ทีม ที่มีโอกาสนะครับผมนะที่จะแซงอันดับหนึ่งของเราวันนี้ครับ
ฝีมือเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอนะตรงนี้ต้องไปทำบุญเยอะๆด้วยนะ
แผนตัว U น้องบอกแผนตัว U แค่
โอ้โห
เออต้องเข้าวัดบ่อยๆด้วยนะตรงนี้
1% ก็เอาเลยครับ
ตอนนี้ CGG 4 แชมป์ครับ
ครับผม
แหม 99นี่ฝีมือ
มี4 แชมป์ครับตั้งแต่แข่งมา
นะฮะจัดไป
มากสุดน่าจะ 7 ไม่7ก็ 8 ถ้าพี่ซันจำไม่ผิดนะ
ครับนี่ครับทาง นี่เองตรงนี้เนี่ยซอรี่ครับมีทางซอรี่ครับตรงนี้มีทีมคาราเมลด้วย
ตอนนี้อยู่อันดับที่ 3นะ CGG 49 คะแนนครับ
ครับ
เรียกว่าเหงาๆเลยตรงนั้นนะฮะ
ก็คือโดดกระจายกันเยอะเหมือนกันนะคือเราเห็นกันแค่ไม่กี่ทีมที่อยู่ใกล้ๆกัน
อันดับ 2 EXP 50 คะแนนห่างกันคะแนนเดียวเอง พรุ่งนี้ไม่มีแข่งครับถูกต้องครับพรุ่งนี้ไม่มีแข่งนะฮะ
ดูเหมือนว่าจะมีอยู่อีกคู่หนึ่งนะที่ลงทางด้านเกาะทางด้านซ้าย นะครับผมแต่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เกาะซ้ายนี่
ครับผม พักบ้างก็ดีทุกคนพี่ซันคอแตกหมดแล้วเนี่ย2 วันเต็มๆแล้วเนี่ยไม่ไหวไม่ไหว
ไม่แน่ใจ CG ลงเกาะร่วมกันด้วย กับเกาะล่างสุดนั่นเองครับ
ตายแล้วนั่นเองฮะ
นี่ครับ KOG ครับคุณผู้ชมครับ
นี่แล้ว KOG ครับเกมนี้เลือกที่จะเล่นกันกระจายครับผม
ที่ประจำก็คือไอ้บนเขาบาซิเลียครับสำหรับ KOG นะ
กระจายกันแบบค่อนข้าง ห่างพอสมควรนะครับผมแต่เหมือนว่าเพื่อนจะเริ่มเข้ามา regroup แล้วนะฮะเห็นใน minimap ตะกี้ครับ
นั่นคือที่ประจำเดี๋ยวต้องดูว่าจะไปหรือเปล่าวันนี้
คือตอนนี้เนี่ยทิศเหนือด้านบนสุดของ map เนี่ยถือว่า
นี่ครับ EXP ครับวันนี้เล่นค่อนข้างดีฮะฟอร์มยังถือว่าแรงอยู่
ทีมที่ลงเยอะ แต่ไม่ค่อยมีนะคือ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
สำหรับ EXP เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมวันนี้จะมีทีม
ต้องบอกว่าลงกันน้อยมีแค่ที่เห็นเลยตอนนี้คือ EXP Sport
ไหน แต้มถึง 100นะครับเพราะว่าอันดับ 1ในแต่ละสัปดาห์เลยแต้ม 100 อัพทุกทีมนะครับ
กับ ทีม KOG ด้วย ครับผมก็เลยจะลงกันเงียบๆกันสักพักใหญ่แหละสำหรับด้านบนครับแต่ด้านล่างตรงนี้ครับมีคนข้ามเกาะมาครับเซเวียสปอร์ตครับ
เดี๋ยวต้องดูวันนี้ฮะ
เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะเสี่ยงเหมือนกันนะทางด้านของสะพานตรงนี้แล้ววิ่งมาเจอกับ
ครับผม แล้วเซเวียวิ่งมาตรงนี้เจอตี้ของ PC แน่นอนครับ
PC ด้วยนะครับผมที่เพิ่งตัด ตีบูมไปถึง3คนเมื่อตะกี้เลย
เอาละครับผมความมั่นใจถือว่ามีเยอะ
ผมว่าบริสนะครับตอนนี้น่าจะเห็นแล้ว
ใช่
แน่นอนครับ
ครับว่ามี
ครับผม
ผมนะสำหรับ PC เพิ่งเก็บมา3 คิวครับ
PC Sport ครับวิ่งหลุดออกมา
เลือกที่จะวิ่งลงเนินมาก่อนเลยใช้ประโยชน์ของพื้นที่ต่างระดับเนี่ยบังตัวเองเอาไว้นั่นเอง
เดี๋ยวต้องดูฮะว่าจะแวะ
ใช่อาศัยมุมปิดเลยนะถือว่าเป็นมุมปิดที่ตัดล่าง60 องศาไป
2 หรือเปล่าแล้วนายพันอาหารวงทันทีครับ
ใช่ครับผมคือถ้าเกิดทางด้านของ PC จะเข้าไปชาร์จเนี่ย
แล้วเรียกโอ้โหแล้ววงบีบขึ้นฝั่งนู้นครับ
แน่นอนว่าต้องลงไปตรงนั้นแล้วอาจจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ
เราเห็นจาก minimap ตรงนี้ครับคุณผู้ชม
เองก็ได้นะครับผม
ใช่ครับผมแล้ววงถัดไปครับจากทำนายวงของนายพันครับขึ้นไปที่กินแค่2เกาะ
วงบีบขึ้นบนต้องรีบ move สำหรับ CGG นะครับ
ใช่
นะครับผมเป็นเกาะขวาทาง
โอ้โหเอาแล้วครับวงบีบขึ้นด้านบนครับ
บาซิเลียหมดเลย
ใช่ครับผม
นะครับกินไปเยอะครับแล้วด้านซ้ายมีเหมืองนิดๆนะฮะ
นิดนึงเหมือนกินเกาะนี้ไปแค่นิดเดียวด้วยแหละนะครับผม
แล้ว PC เจอครับ เจอแน่นอน
ตัดแม่น้ำกินแม่น้ำไปดีกว่า
กินแม่น้ำไปว่าหิวน้ำใช่ผม
เซเวียเปิดไหมเซเวีย
ใช่ว่าต้องอพยพไปฝั่งครับตรงนี้ครับ
ปักไอวอลอาห
มาเจูออย่างนี้ PC คาเว่นครับเปิดไปก่อนเลยน็อกดาวน์ด้านของโจนาธานไปได้แล้ว
แล้วคราเว่นครับ เย็ดขี้วันนี้ครับ SKS ของเขาฮะ
พยายามที่จะไปเก็บซามูเอลก่อนนะผมโอ้โหก่อนเก็บซามูเอลขอซ้ำซะหน่อยอะตรงนี้
เรา 3 คิวคนเดียวครับ
เป็นการยิงนัดแรกเข้าหัวทันทีครับผมบอกเลยว่ามีสะดุ้งกันทุกคนครับ
โอ้โหเย็ดขี้
แน่นอนว่าดุ้งแรงด้วยฮะจังหวะนี้
SKS ลากหัวว่ะ
โอ้อะไรครับ
ดาซามูเอลวิ่งยาวๆเลยครับผม
โอ้โหแล้วฉีกขวาไปนู่นเลยฮะเซเวีย
ทิ้งศพเพื่อนได้อยู่ตรงนี้เลยฮะไม่แน่ดีกว่านะถ้าเกิดว่า
โอ้วันนี้ PC ครับเกมนี้อย่างเอาฮะ
ถูกตัดไปตรงนี้นี่คือ แหมหายไปตั้งแต่ทีมแรกแต่
4 คิว8 คะแนน
ช่วงต้นเกมนี้ค่อนข้างจะเสีย
หลอมๆครับ
ผมว่าตอนนี้เนี่ย
เปรียบครับ
เอาละครับแล้วตรงนี้ครับ EXP ทีมที่ผมอยากให้ออกจาก
เมืองที่กำลังจะเกิดต่อจากนี้คือบาซิเลียนี่แหละครับเพราะว่าหลาย
นี่ฮะ
การแข่งขันกับป๊อปเบคอนไทม์ครับ
ทีมนั้น กำลังจะขยับเข้ามาโดยเฉพาะ EXP ที่ข้ามภูเขามาแล้วเป็นที่เรียบร้อย
กำลังจะตัดกันเองครับผม
ใช่ครับ
ด้วยนะครับทางออฟเปคอนไทม์เองเนี่ยก็เลือกจะ เล่นในโซนนี้ถือว่าเลือกกลาง
เดี๋ยวต้องดูครับโอ้โหแล้วดูฮะ
map ได้ดีนะ
นี่ฮะแล้วดูใน minimap ครับผมด้านของป๊อปเบคอนไทม์ด้วยจะล้อมไว้เลยนะตรงนี้คือดัก
ดูป๊อปเบคอนไทม์แกฉีกเป็น 2-2 นะฮะ แล้วเอาเนี่ยเราตรงนี้หอยสังน็อกไปก่อนครับ EXP
EXP ไม่ให้ออกมาเลยเอาแล้วหอยสั่งครับโดนไปเอเลนครับ โดนด้านเอเลนใช้ M14 ยิงกดไปแล้วล่วงไปตรงนี้
เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
โอ้
นิกกี้พยายามจะเข้าประชิดหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่วิ่งลงมาโล่งๆจงๆแบบนี้เลยในขณะที่คาราเมลกำลังพันยาอยู่ครับผมทั้งที่เห็นนะ
แล้วเหมือนอยู่กัน 3 คนหรือเปล่าคุณผู้ชมครับเหมือนอยู่ไม่ครบ 4ด้วยนะฮะ เอ้ยครบ 4 ขออภัยครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับป๊อปสเปคอนไทม์ครับนิกกี้ครับ
โอ้โหแล้วยิงกันฮะไม่แน่ใจว่าใครยิงใครเหมือนกันนะตรงนี้แต่ว่านิกกี้เรียบร้อยครับผมไอวอลแตกอย่างนี้ลงไปนอนคากับพื้นแล้วโดนเก็บไปเลยโดยทางด้านของฟูกัส
แล้วตรงนี้เอานิกกี้โดนบูมปุ๊บครับผม เอาละเซเลบโดนระเบิดตัว
ซาเลฟ
เอา
เอง
ครับระเบิด
ระเบิด เดี๋ยวก่อนนะระเบิดฆ่าตัวเองตรงนี้ซาเลฟครับเฉยเลยฮะ
เฮ้ย อย่างนี้ซวยแล้วครับ
อ้าวเรื่องใหญ่แล้วครับผมแหมดันสูงซะด้วยครับแล้วเป็นจังหวะที่พลาดท่าครับสำหรับ
ป๊อปสเปคอนไทม์ครับกลายเป็นแจก kill ให้กับ EXP EXP จะแต้มหนีเรา
จังหวะของป๊อปเบคอนไทม์ครับแล้วปู
ใช่ครับผม
ไปอีกครับผมอย่างนี้ครับไม่ดีครับ
ก็ตามมาเก็บซากที่เหลือทันทีครับ
ใช่ฮะยิงน็อกเสร็จครับผมกลางไอวอลกลางเดี๋ยวต่อเหลือพี่โต้คนนึงครับผมพยายามจะวิ่งเข้าไปตรงนี้ไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่านะ
ระเบิดใส่ตัวเองครับผม แล้วปีเตอร์คนสุดท้ายปีเตอร์ไม่น่ารอด ไม่น่ารอดครับ
วันนั้นปูนก๊อตพยายามวิ่งไปดักอยู่ฮะดักอีกด้านหนึ่งของบ้านเลยฮะเนี่ย
ไปละฮะคุณผู้ชมครับปีเตอร์คนสุดท้ายครับแล้วย้อยๆระเบิดไป
วิ่งไปอย่างนี้มีระเบิดคอยย้อยๆมาจากนั้นด้านของ
ปาไปก่อนครับไม่น่ารอดแล้วเรียบร้อยครับ
คาราเมลด้านหน้านี่ฮะนี่เลยเรียบร้อยไม่รอดฮะ
นี่แล้วแลมโบ้ครับผมไปซ้ำคาราเมลครับเทนโดนั่นเองนะฮะจากทีมคาราเมลไป
แต่ดีที่ได้ไป 3 kill ครับผมนะเพราะว่าเซเลบโดนระเบิดตัวเองครับ eliminate ไปครับผม
ใช่แล้วนั่นเองฮะและศึกตรงนี้ครับอีวอสกับคาราเมลฮะ
อยากให้พี่ทันเป็นนายกครับขอบคุณครับ
เอาแล้วครับ
เอาแล้ว
อะไรเนี่ย
อยู่แค่แบบมีสะพานกั้นเท่านั้นแล้วเดโมนิกครับโดนยิงกดไปจากแลมโบ้ตรงนี้มีเจ็บๆเหมือนกันนะ
อีโวสเปิดไปก่อนครับแล้วอีโวสโดนสวนครับแรมโบ้
คือมุมตรงนี้เนี่ยหัวยังคงโผล่อยู่นะครับผมมีโอกาสที่โดนนัดเดียวล็อกดาวน์ได้เลยครับ
โอ้โหพีครับได้มา 3 kill แต้มจะห่าง CGG ของเราไปอีกนะเนี่ย
ใช่แล้วนั่นเองฮะถ้าแลมโบ้ดูเหมือนว่า
เฮ้ย
พยายามที่จะเข้าชาร์จนะ
แล้วก็อีกหนึ่งทีมนี่ฮะอันดับหนึ่งนะตอนนี้ครับสำหรับ EVOS Esport ครับ EVOS เปิดหัวไป
เข้าชาร์จด้านคาราเมลแล้ววิ่งเข้าไปอย่างนี้ขอ เสาบังไว้หน่อยแต่โดนเหมือนกันโอ้โหแล้วเปิดไปครับผมเรียบร้อยเลยฮะคามอนเบบี้ลงไปนอนเลยตรงนี้
โอ้คุณเอ๋ยโหดเหลือเกิน โอ้แล้วคราเว่นแกใช้
คาเว่นครับไปตัดน็อกเซวีสปอร์ตมาได้ครับผมนั่นคือบิสนานั่นเองครับ
SKS ยิงอีกแล้วครับ
ใช่แล้วครับผมมีคาราเมลอยู่ทางด้านล่างอยู่อีกหนึ่งคนนะตรงนี้ดูเหมือนว่าแลมโบ้อาจจะยังไม่เห็นหรือเปล่าครับ
โอ้โห SKS ของคราเว่นครับวันนี้ครับ อย่างเอาฮะค่าให้เหมือนต้นกล้าเมื่อวานโอ้โหยากครับ
โอ้โหดูว่าหามุม
การจะยิง 20
โอ้ย
อยู่เล่นอยู่ครับ
kill เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรยาก
พยายามที่จะเข้าอยู่นะตรงนี้พยายามจะเข้าวงแต่ว่าขอเช็คก่อนดีกว่านะ
นะฮะ 22 kill เมื่อวาน
เข้าไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้านี่อาจจะเสี่ยงได้มากๆเลยนะ
นี่แล้วเหมือนว่าอยากจะดันขึ้นไปแล้วเช็คก่อนครับว่ามีใครเหลืออยู่บ้างครับแล้วนี่ครับแรมโบ้ได้ไปหนึ่งคิวแล้วเหมือนกัน
ครับผม อีโวได้มา 1 kill ตรงนี้ครับไม่ฝัด stream นะน้องเซน แล้ว PC ตรงนี้ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วนั่นเองฮะจากคามอนเดบี้
นายพันจะชาร์จเช็คก่อนครับซ้ายขวา
น็อกดาวน์ไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับผม
ส่วนพีซีสปอร์ตครับผมก็มีเปิดศึกใหม่เหมือนกันนะเป็นเฟิร์สครับที่ตอนนี้โดนล้อมครับแล้ววิ่งมา
มีหรือเปล่าไม่มีครับบริสนะเอ้ยขออภัยเป็นกูเฟิร์สครับ กูเฟิร์สตรงนี้ไม่รอดครับผม
จ้าเอ๋โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับผม M1014 จากนายพันครับเสิร์ฟให้ฮะ
โอ้โหเข้มจังวะ
2-3 นัดเรียบร้อยเลยล่วงฮะ
โอ้โห
ทางด้านของ PC คาเว่นครับผมไป
อย่างเข้มครับ PC Sport เกมนี้ครับ
เก็บทางด้านของ บิสนามาได้อีกหนึ่งคนนะตรงนี้นายพันครับเก็บกูเฟิร์สไปจากน็อกดาวน์เมื่อตะกี้
ด้วยความที่
แล้วฟิกเซอร์ครับน็อกแลมโบ้เอาละครับผมแล้วเก็บงานเรียบร้อยครับ
วาเลตี้ครับฟิกเซอร์ครับผมจากเดลต้าเอ็กครับผมไปตัด แรมโบ้จาก EVO Esport มาได้ครับ
อีโว
มาแล้วครับ
ตามซ้ำศึกไปหนึ่งคน
เสียครับเสียไป1 แต่ได้มา 2 kill ตรงนี้ฮะ
ทางด้านของเดลต้าเอ็กมานะตรงนี้หลังจากที่ไม่ได้ตัดภาพไปสักพักฮะ
CGG ผมอยู่ไหนครับ
แบบนี้ครับถือว่าตัดกำลังได้ดีครับแล้ว EVO Esport นั้นตัดใจ
มอนิเตอร์ฮะขอภาพ CGG หน่อยครับผมอยากรู้ว่าตอนนี้
ขยับขึ้นด้านบนอีก ทีครับ
มาดูว่าจะยังไงฮะตรงนี้11ทีม 35คนนะกับวงที่กำลังบีบเข้ามาตรงนี้ฮะ
อยู่ตรงไหนแล้วครับ ระหว่างนี้มันไม่ยิงกันก็จับให้ผมน้อยนะครับผม
โอ้กลายเป็นว่า
อยากรู้ว่า วงอยู่ตรงไหนแล้ว CGG ผมอยู่ตรงไหนของวงฮะ
EVO Esport ต้องหาทางเข้าบาซิเลียทางอื่นแทนเลยครับผมตรงนี้โดนเดลต้าเอ็กปิดสนิทเลยครับ
แหมเกมนึงจับประมาณ 2-3 ทีนี้ผมก็แหม
ใช่ครับผมแล้วมากันครบๆด้วยตรงนี้ทางด้านเดลต้าเอ็กฮะ
นะ เนี่ยไอ้ทีมที่แบบไม่ได้ทำอะไรก็จับดีเหลือเกิน
ทางด้านของ PC อยู่ในวงพอดีเลยนะตรงนี้มี
ครับผม
ใช่ครับ
คนใช้ทางด้านของ item ทำนายวงนั่นเองฮะเรียกว่าเลือก position ไว้ตรงนี้ก็
6 kill ครับโอ้โห PC 6 kill อ่ะทุกคน 12 แต้มไม่ลบ
ดีเหมือนกันนะเรียกว่าดักคนที่
ไม่หักครับแล้วคาราเมลครับเหลือ
พยายามจะข้ามไปทางเกาะ
2คนตรงนี้ฮะ
หลักนั่นเองนะครับผม
ผมแอบเป็นห่วงหน่อยนะสำหรับวงในเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคึกคักขนาดที่ว่า
เดี๋ยวนะ PC อ๋อ PC อันดับ10 ไกลอยู่ PC ไกลอยู่ครับไม่เป็นไร
ดันบาซิเลียแล้วให้ทุกคนขึ้นไปอยู่บนภูเขาทุ่งหญ้า
โอ้โห
PC อาจจะเหมือนต้นกล้า
คือ
เล่นยากเลยนะอย่างนี้นะ
เมื่อวานครับเดี๋ยวต้องรอดูฮะ
เจอทีนี่แบบโอ้รอเลยครับเสิร์ฟทุกคนขึ้นมากันหมด
6 kill ไปแล้วฮะ
นี่แหละน่าลุ้นครับแต่ถ้าเกิดว่าวงเลือกที่จะไปปะทะบาซิเลียหมดเลยแล้วบอกเลยว่าบ้านนี้ลุกเป็นไฟแน่นอน
เนี่ยมันก็ไม่ได้บวกกันก็จับ CGG ผมให้น้อย
โอ้โหบอกเลยว่าเดือดเลยฮะตรงนี้นี่แค่ต้นเกมนี้ก็
นะครับผมก็อยากรู้ความเป็นอยู่ของทีมเนี่ย
มีเดือดไปบ้างแล้วนะฮะ
ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยตรงนี้มันไม่ได้มีอะไรเลยไว้ดูดิทุกคน
ต้องบอกนะครับว่านี่คือวงที่ 1เท่านั้น
ใช่
และที่ปะทะกันขนาดนี้ครับ 35 ชีวิต
อยู่ทีมเดียวเนี่ยจับทำไมเนี่ย หรือว่าเป็นเพราะเขามีคิวเนี่ย KOG ก็ 2รอบแล้ว
ทีมนะตรงนี้ครับ
ใช่ครับผมตอนนี้แต่ละทีมฮะเริ่มเข้าสู่เฟสการแคมป์แล้วนะครับผมยึดพื้นที่ที่ได้เปรียบไปก่อนแล้วดูวงต่อไปว่ามันจะไปอยู่ตรงไหนครับผม
CGG ของเราอยู่ขวามือครับผมนะตรงที่ตั้งแคมป์คุณผู้ชมครับ อยู่ที่ตั้งแคมป์ครับสำหรับ CGG
ใช่ครับ
มีความเป็นไปได้ที่มันจะมาอยู่ตรงเกาะที่กิน
ครับ วงครับ
ที่วงกินไปน้อยที่สุดเหมือนกันนะ
ค่อนข้างชัดแล้วล่ะครับว่าข้ามเกาะล่างแน่นอนครับแล้วต้องเข้าบาซิเลีย
ขวา ขวา ขวา
ป้าบโอ
ครับ
ชิปหายแล้วเราจะเจอกับ KS ครับผม
้ยบาซิเลียเต็มๆมาตรงนี้เรียกว่า วงนี้บีบมาแทบจะตรงกลางเด๊ะๆเลย
เราจะเจอกับ KS ครับ
ใช่ครับผมและตอนนี้ครับต้องอพยพกันหนักครับสำหรับ Evo Esport ที่เจอ Delta X ดัก
เดี๋ยวต้องดูฮะ แต่ถือว่าเข้าวงได้อยู่ถือว่าเข้าวงได้อยู่ครับ
เข้าเมืองครับ
รวมถึงหลายๆทีมเลยฮะที่จะเข้าทางด้านของบาซิเลียนะตรงนี้
ครับผม
ใช่ครับผมแล้วตอนนี้
นะฮะ
PC Sport ครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่เข้าเมืองบาซิเลียได้ทันครับและกำลังไปเจอคาราเมลครับ
โอ้ PC เดินต่อเนื่องครับคุณผู้ชมครับ คาราเมล
คาราเมลฮะรู้สึกจะซุ่มอยู่นั้นมาสักพักแล้วนะหลังจากที่ทีมของเขาโดนตัดไป
เบอร์ 8อยู่คนเดียวด้วยเหลือคนเดียวครับ กำหมัดแล้วนะไม่จับภาพเนี่ยกำหมัดแล้วนะ
ยังดีที่โซนที่เขาอยู่เนี่ยยังปลอดภัยด้วยนะ
ถ้าไม่มีใครเข้าไปเช็คอ่ะก็คือยังปลอดภัยอยู่นะตรงนี้
6 คิวไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เดลต้าเอ็กตรงนี้ครับได้คิวมาจากฟิกเซอร์ครับผม
ใช่ครับผมแหมลุ้นกันต่อยาวๆครับท่านผู้ชมครับตอนนี้วงที่ 2ครับเหลือเวลาเล่นได้1นาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีโอกาสที่จะไหลเข้าสู่บาซิเลียได้อยู่ครับผม
ฮะ เขาคัดกี่ทีม 4,000 ทีมครับสำหรับโปรลีกครับแล้วเหมือน
ใช่ครับผมยังมีโอกาสที่จะฟาร์มของ
แล้ว
เห็น
เสียไป
เจอ
ครับสำหรับคราเว่นครับ
ตรงนี้นะ
คาเว่นครับเกมนี้แกตาดีจริงๆเลยนะเปิด
โอ้โหแกยิงคนเดียวไป 4 คิวแล้วนะเนี่ย
first shot ก็ดีครับแล้วยังเห็นมุมมองหลายๆอย่างด้วยแล้วยังมาเจอคาราเมลที่อยู่ในป้อมนั่นอีก
โอ้แล้ว report นะครับว่าตรงนั้นมีคาราลาเมลครับผม
ใช่ครับผมตอนนี้คือลุมยิงเลยนะตอนนี้
โอ้เกม
คา
ทั้ง
นี้เนี่ย
ราราเมลนะฮะ
EQ ทั้งคาเว่นฮะ
เรียกว่าทักษะ Eagle Eye ก็ว่าได้นะครับ
ใช่ครับผม
เกมนี้เกมที่ 3 ครับทุกคน
ตาเดี่ยวอินซีครับกับการมองกวาดระยะไปนะครับผมนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนถ้าเกิดเล่นสายเกาก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องดูว่าพะโลมี snipe หรือเปล่านะถ้ามี snipe นะผมบอกเลย
ใช่แล้วนั่นเองฮะ
อาจจะมีคิวจากพะโลเหมือน
นี่ครับ
โดนซุ่มอยู่ตรงนี้คาราเมลนี่คือไม่กล้ายืนเลยนะถ้า
กันนะ ครับผม
ใช่ครับ
ยืนนี่แตกแน่นอน
แล้วปลา
โอ้โห
นะฮะ
แล้วครับผมนะชลบุรีสปอร์ตครับใช้รถสปอร์ตในการ
จับไม่ไหวจริงๆผมนี่ยืนขึ้นเลย
ใช่ครับ
move
นะฮะ
ผมแต่ผมเห็นคุณนั่งอยู่นะ
ครับผม
โอ้โห
แสนโซนครับแล้วอุ้ย
ก็ไม่ได้นะอย่างนี้
ไม่ได้
KOG อ๋อ KOG ไปแล้วครับ
นะครับผมแล้วชลบุรีครับขับรถขึ้นมายึดพื้นที่ไฮกราวตรงนี้ไว้เลย
KOG ไปแล้วนะครับตอนนี้ KOG ไปแล้ว
แล้วอยู่ในวงอีกต่างหากเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะได้เปรียบพอสมควรนะเพราะว่ามัน
แล้ว CGG ครับเหมือน จะเจอกับทางด้านของ
มองเห็นได้ถึงประมาณแบบ 180 องศาเลยนะมองเห็นทางด้านล่างลงไป
KS หรือเปล่าเฮ้ยแล้วเป็น KOG ไปอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
และ King of Shot ในเกมนี้ครับผมเหมือนว่าจะได้ยิน
ชิบหายแล้วครับ KOG ไปอยู่ที่ที่ผมคิดว่า CGG จะ
การขยับรถครับจากฝั่ง KOG ด้วย
move ขึ้นมาครับ
นะครับเลยค่อนข้างที่จะออกมาคาดเดาครับสำหรับรี
ใช่ครับ
เฮ้ยอย่างนี้
บอร์นครับ
แล้วทางด้าน
KOG ยึดตรงนี้แล้ว
เล่นนั่นน่ะเขาเล่นนะ
มาแล้วนะ
CGG ตรงนี้
เขาเล่นนั่นน่ะ
โอ้มาสองอย่างนี้กระโดดลงไปแล้วลุมครับผมโจแซบ
เอาครับงัดกันตรงนี้ แล้วดีมูโดนอีโบสยิงครับ
น็อกดาวน์ไปเลยแต่ว่าทางด้าน KOG เกตบูเองก็โดนเหมือนกันนะตรงนี้
เฮ้ย แล้ว CGG ไปโดนยิงตรงไหนวะน่ะเราฮาร์ดี้น็อกเด็กหลงครับแล้วดีมูโดนอีอุ้ยเราฮาร์ดี้ครับผมยิงเด็กหลงเก็บงาน
มาต่อครับบอกเลยว่าจังหวะนี้ครับดาวสมิธครับเจอครับน็อกดาวน์ไปจังหวะนี้แล้วเควินครับยิงซ้ำไอซ์สึกเข้าไปตอนนี้ไล่เข้าไปต่อเนื่องครับทางซีจีเจอกับอี
โอ้โห
ไปครับสลับกันยิงสลับกันเทรดไปครับผม
โวอีกแล้วครับตอนนี้ได้หนักจัดเต็ม
ใช่ครับผมถาโถมเข้าไปอย่างนี้โดดไปแล้วปาดคารถเลยครับผมแล้วลงมาตายนอกรถทีเดียวฮะ
แล้วเรียบร้อยครับ KS ครับไม่รอดครับ
โอ้แล้ว
โอ้โห
อยากดู CGG ต่อครับตอนนี้ยิงกับ
ปิดเร็วมากครับการเข้าทำของ KOG ครับเล่นแบบไม่ตั้งตัวเลยครับผม
e-boat e-sport อยู่ครับ แล้วนี่ครับผมได้มา1เสียไป 1เหมือนกันครับ
โอ้โหแค่ แหมเราเห็นฝีมือเขามา หลายอาทิตย์แล้วนะตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่จะจัดแล้วแหละฮะด้านของ KOG
โอ้โหเกม move กลับคุณผู้ชมครับ CGG เกม move กลับที่เดิมครับ
ถือว่าเร็วมากครับกับการตัดสินใจครั้งนี้ครับไม่ถึง 30 วิเลยหรือเปล่าครับเข้าไปปิดได้ครับ
แก move กลับฝั่งเดิมแล้วแกมาเล่นตรงสะพานแต่สะพานอยู่ได้ครับ
ใช่แล้วนั่นเองฮะเรียกว่าการสื่อสารในทีมค่อนข้างจะดีกันมากฮะ
ใช่ครับผมแล้วก็ทาง EVOS Esport เองเนี่ยเหมือนว่าจะ
เสียงด้านของดีมบูไปครับผมนะแต่ได้คืนมาหนึ่งเหมือนกันแต่ทางด้านของ EVO ต้องถอยเ
หาทางเข้าเมืองอยู่นะไม่รู้
ครับ
พราะว่า EVO ตอนนี้เหลือ2 คนครับ
ว่าเข้าได้หรือยังแต่ที่แน่ๆคือไปเจอ CGG ตัดอีกแล้วนะครับผมบอกเลยว่าตอนแรกเจอ
อีกแล้วนะ
Delta X เจอ CGG โอ้ปวดหัวครับที่จะเข้าเมืองฮะ
ถ้าตัด EVO ถือว่าดีนะถือว่าดีครับเพราะว่า EVO ตอนนี้อันดับที่1 นะฮะ
บอกเลยว่ากำหมัดแน่นอนตรงนี้ฮะแต่คนที่กำหมัดเนี่ยคือ
เสีย 1ได้ 1 ครับสำหรับ CGG เกมนี้ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นคาราเมลฮะจะออกไปก็ออกไม่ได้ตรง
ใช่
เอาละ
นี้
แต่ถ้าเสียคาราเมลไป
ครับเกมนี้ค่อนข้างตึงจากทุกเกมที่เล่นวันนี้ครับ
ทีมคาราเมลยังเหลือเดมอนิก
ยังเหลืออยู่อีกหนึ่งคนนั่นคือเดโมนิก
ยังพอที่มีโอกาสเล่นในอันดับที่
แล้วคาราเมลตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ
4 ขึ้นไปนะครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะฮะ
เนี่ยเป็นไปได้ครับยืนขึ้นแล้ว
คาราเมลยิงไปตรงนี้โอ้โห
เอาแล้วอ้าวโหโดน
โอ้โห
คิวกระโดดยิงเลย
เข้าไปครับตรงนี้
เย็ดเค
M1887 จาก EQ ครับ
7 kill ครับผมจาก PCE Sport ครับ
โอ้โหน่าจะแค่นัดถึง2นัดเท่านั้นนะล่วงเลยฮะ
โอ้โหเรียบร้อยครับแล้ววงต่อไปครับวงที่
แล้ววงอยู่ให้บ้านไม้ได้
โอ้กิน
3
นะฮะบ้านไม้ได้อยู่
น้ำไปพอสมควรเลยตรงนี้
เอาแล้วครับไล่คนในบราซิเลียต้อง
บ้านไม้ฝั่งนั้นได้อยู่ครับ CGG ครับ
move ออกมาเล่นข้างนอกครับ
อยู่ยากแล้วฮะ
เดี๋ยวต้องดูฮะเสียงอะไรวะ
แน่นอนว่าต้อง move แล้ว
โดยเฉพาะทาง KOG แล้วก็ XP นะครับ
เดดบูไม่ได้ลงครับเดดบูไม่ได้ลง
แต่ทางด้าน
ต้อง move
เดด
ของ
เข้ามา
บูสำรองครับ
PC นี่คือตำแหน่งค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่นะ
แล้วมายึดตรงบ้านครับสำหรับ CGG ครับ
กลางวงเลย นะตรงนี้แต่ว่าต้องรับศึกจากหลายด้านหน่อยเหมือนกัน
ข้างบนมี EVO 2คนคุณผู้ชมครับ
อีโวตอนนี้ สารมากครับ
อีโวลงไม่ได้อะ
ถ้าเราตัด EVO ได้จะดีมากคุณผู้ชม
เข้าก็เข้าไม่ได้ วงต่อไปแกก็ขยับไปไม่ได้เหมือนกัน
ถ้าตัดได้จะดีมากครับ
ใช่นอกจากจะโหนสลิงแล้วโหนสลิงปุ๊บไปเจออีกทีมนึงอีก
โอ้ยากครับ
พันโลครับต้องดูว่ามีสไนหรือเปล่าพันโลไม่น่ามีหรือเปล่าฮะ
โอ้โหบอกเลยว่า แหม ยังไงดีแล้วฮะเนี่ยจะไปวิธีไหนดีฮะอีโวสครั้บเหลือ
โอ
มีคาหรือเปล่าแวบๆพันโลมีคาครับ
2คนซะด้วยฮะทางด้านของลุกเฮ้ยจะว่ายน้ำไปเลย นะฮะ
ไปก็ไปไม่ได้ครับต้องแบ่งครับแล้วเกียร์วันหัวโผล่ครับเจออีคิวยิงเคอไปโดนไปก่อนครึ่งหลอดจากตรงนี้ครับแล้วบูมครับผมไปน็อกดาวน์ใส่ลุกมาได้แล้วซ้ำปิดไปครับอีโวสตอนนี้เหลือ 1 คนครับ
พันโลมีคาคอยแล้วตรงนี้เปิดไปทั่วแล้วดูฮะ เปิดไปทั่วครับผมแล้ว อีโวลุกโดนทางด้านของคาราเมลเก็บงานครับ อีโวเหลือ โจนะคนเดียวครับ
เอาแล้วครับผม 1 คนนะ
เหลือโจนะคนเดียวสำหรับ EVOS eSport ครับผมนะเช่นเดียวกับคาราเมลเหลือคนเดียวครับสำหรับเดโมนิกครับ
ค่อนข้างที่จะยากแล้วในช่วงท้ายเกมตรงนี้เหลือ 10 ทีม27คนนะตรงนี้ก็อีก 8 วินาทีที่วงต่อไปจะบีบฮะ
อย่างนี้ดีครับถ้าโดนตัดไป 2 จะเหลือ8 ทีมทันทีครับผม
เฟส 3 ขึ้นเฟส 4 27คนผมว่าเยอะแล้วมาจากบราซิเลียหมดเลยครับ
โอ้โห ถ้าเราลุ้นให้ EVOS พลาดต่อไปทีมที่เราลุ้น
ใช่แล้วนั่นเองฮะตรงนี้อ้าวคุณ
ว้าว
คือ EXP นะคุณผู้ชม
ก๊อตครับน็อกดาวน์ไปโดนด้านของเดลเอ็ก 3 คูครับบาเลตกดไปอย่างนี้ตายไปเลยฮะ
แล้ว EP โดนตัดครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ สตาร์เหมือนเห็นใครไม่รู้ครับยิงกดยับยับไปครับสตาร์ตรงนี้
คอสครับผมตายไปก่อนแบบนี้ครับ EXP ก็จะหาทางเล่นกลับได้หรือเปล่า
ใช่แล้วนั่นเองเห็นทางด้านหน้าอย่างนี้ซามูเอลวิ่งเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับทางด้านของ CGG Star ฮะโอ้เห็นอยู่ไกลอย่างนั้นบอกเลยสโคปคูณ 2ก็
สตาร์ยิงครับแล้วเซเวียเรียบร้อยครับเซเวียจบอันดับที่ 10ไปครับ แล้วฮาร์ดี้ของเราโดนนายพันจาก PC เก็บครับ
ยิงโดนเหมือนกันนะแล้วชลบุรีขับรถเข้ามาอย่างนี้เป็นคู่ฮะ
โอ้โห
อ้าว
โอ้โหแน่นอน
เอาแล้วตรงนี้
ลง
โดนยิงกดไปรถระเบิดบังคับลงแล้วลงที่โล่งๆซะด้วยตรงนี้
KOG ครับ KOG ครับผมบังคับโบกครับตรงนี้ต้องเก็บมู M79 ไปครับ
KOG บอกเลยว่าหวานหมูเลยฮะล้อมสบายๆแล้วหยอดระเบิดไปทักทายไป 3-4ลูกฮะทางด้านของสะพานต้องออกมาแล้วเรียบร้อยครับผมโอซาก้ายิงกดไป
ไม่น่ารอดตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับโดนระเบิดแล้ว M79 บูมจบที่9 ไปฮะ
โอ้โห
แหมแล้วบูมครับผมเจอชลบุรีเหมือนกันนะจบที่9 ไปครับแล้วชลบุรีเองกำลังตามมาติดแล้วจบหรือเปล่าตอนนี้
โอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้เหลือ 8 ทีมนะฮะตีเศษยังเหลือกันเยอะ ตีเศษยังมีครับที่เหลืออยู่ครับอีโบสก็ยังอยู่ครับชลบุรีก็ยังอยู่ครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาแต่ในโอซาก้าเองก็โดนอีกทีมหนึ่งยิงมาเหมือนกันนะ
โอ้นี่มันเป็นเนินประจำของ KOG หรือเปล่าพอขึ้นวงแบบนี้ครับ
โอ้โหแล้วตรงนี้ 8ทีมวงเล็กมากคุณผู้ชม
KOG ชอบเล่นมุมนี้มากๆครับแล้ว CG พันโล
แล้วพันโลน็อกนี่ไงแล้วจบไปครับ
โอ้โหเจ็บรัวฮะตรงนี้
โอ้โหพันโล
โอ้ triple knock และ
ครับ
triple kill ช็อตนี้ปิดไปเลยครับชลบุรีครับจบที่ 8 ครับ
เฮ้ย สไนครับ triple kill ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะด้วยคาด้วยนะฮะ ถ้าดูไม่ผิดตะกี้
โอ้ย
โอ้โหพันโลครับ
นะฮะ
on fire จัดๆสำหรับ sniper ของเขาฮะ
นี่แล้วบอกเลยว่ามุมนี้ครับ KOG ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ครับว่าเป็นมุมประจำครับที่จะทำให้เขาได้ Booyah ครับแต่ว่าจะเป็นใจได้มากแค่ไหนเพราะ PC Sport
โอ้โหแล้วเหมือน CGG ต้อง move ครับ เราต้องลุ้นจบที่ 5 แล้วฮะคุณผู้ชมแล้ว
ดักอยู่ในโซนในแล้วครับ
ใช่แล้วนั่นเองแล้วนายพันครับผมไปเก็บทางด้านของพันโลมาได้ฮะจาก TPG นั่นเอง
พันโลโดนนายพันครับ แย่แล้วครับตอนนี้เราต้องข้ามฝั่งครับเราข้ามไม่ได้เพราะว่ามีดักอยู่ครับ
โอ้และนี่ครับเกตบูสงสัยครับใครแอบอยู่ข้างซากรถใต้สะพานตรงนั้นครับแต่ว่าเขาไปตรงนี้ไม่มีการขยับครับแล้วในพัน
ผมบอกเลยว่าตรงนี้เขาดักแบบ
ยัง
ตรงนี้ครับ
สบายๆเลยครับ
นิ่งอยู่
เหมือนจะดักเดโมนิกมาเหมือนกันนะจากคาราเมลครับ
ใช่แล้วนั่นเองฮะรวมถึงทางด้านของคาราเมลที่เหลืออยู่คนเดียวตรงนั้นนี่ยังไม่มีการขยับนะทางด้านของเดโมนิกฮะ
ชิบหายแล้วคุณผู้ชม เราต้องลุ้นให้นายพันตรงนี้น็อกให้เร็วที่สุดครับเพราะว่าเขายืนคือเขาแบบยืนแบบ
ดีครับวงนี้ยังถือว่าใจดีอยู่เหมือนกันแบ่งครึ่งให้คนบราซิเลียได้เล่นบ้างครับไม่งั้นนี่เหนื่อยครับ
หมดเลยครับแล้วเขาดูได้หมดข้างหลังอ่ะ
ก็เป็นแบ่งกันไปนะตรงนี้คาเว่นครับเช็คใน
โอ้
ลุ้นให้ติด
น้ำก่อนนะยิงไอ้บอลให้แตกไม่มีใครตรงนั้นนะ
top 5ครับตอนนี้ครับผมไม่หวังอะไรเลยหวังติด
แต่จะเหนื่อยกว่าก็คือ EVO Esport ครับยังจะข้ามมาได้หรือเปล่า
top 5ครับถ้าได้จะดีมากครับ วงมันเล่นยากมากๆแล้วสตาร์ครับ สตาร์เนียนๆมาได้ครับ
โอ
ไม่แน่ใจเห้มือนกันว่าเขาอ้อมไปทางทิศไหนแล้วฮะตรงนี้เหมือนว่า
แต่ตรงนี้มี KOG ฮะ
เล่น
KOG คนหนึ่งครับขับรถผ่านไปเลยฮะเอาแล้วคาราเมลจบอันดับที่7ไปฮะตรงนี้
เราคาราเมลจบที่ 7 ไปครับ
โดยนายพันจาก PC Sport ครับและชา
ผมลุ้นอันดับ 5ครับอันดับ 5 ถือว่า
ใช่ครับ
ทันทีครับ KOG ครับเลือกเล่นแล้วครับผม
success ครับวันนี้
เข้ามาชาร์จอย่างนี้ MP40 มาโอ้โหแล้วเป็นกำแพงฮะ
เราอีโวจบโดยสตาร์ครับผมสวยครับอย่างนี้ top
ยังไงครับ
ไปครับผมท่านผู้ชมครับ
5 โอเคครับพอครับ
ใช่ครับผมรออีกชุดหนึ่งนะตรงนี้โอซาก้าครับ
เหลือคนเดียวครับผมนะถือว่าทำดีมากครับผมสำหรับ CGG ครับจังหวะนี้
จะเข้าเลยหรือเปล่านะของ KOG ฮะ M79 รอแล้วฮะตรงนี้ไอ้แหลมๆออกมานี่ยัดแน่นอนครับ
อีกหนึ่งทีมที่ลุ้นให้จบคือ EXP ครับ
มาดูฮะ
เราจะแซงอันดับหนึ่งได้หรือเปล่าครับเกมนี้
แล้วโอซาก้า 77เข้าบุกแล้วฮะ
เกตบูครับเหมือนว่าเลือดจะ
ครับอยู่ที่จังหวะนี้เลยฮะ
กระโดดเช็ค
ลดหายพวกครับแล้วฟิกเซอร์ครับผมไปน็อกดาวน์ใส่ JLX มาเหมือน
ถ้าเราจบช้ากว่า EXP เราแซงแน่นอนครับ
โอ
กันครับมือที่ 3
แล้วตร้งนี้โอ้
ย
แล้วหอยสังครับตามมาซ้ำใส่
โห M79
JLX ขโมยคิวไป
ปืนขยะตรงนี้ฮะ
เอา
ช็อตนี้
แล้วนางสาวคูไปเก็บโอซาก้า77 มาได้ครับตอน
แล้วยังไงตรงนี้ครับ
เฮ้ยโอ้
นี้
KOG เหลือ2 คนฮะ
โหแล้วนี่ระเบิดครับเรียบไปไม่สวยเท่าไหร่แต่ตอนนี้ยังคุมได้อยู่ครับ KOG
แล้วเกตบูน็อกคาราเมลจากระเบิดได้ครับผมแล้วเก็บยาเรียบร้อย
และตามมาปิด EXP คาบ้านเลยครับผมจบที่5ทันทีครับ KOG
EXP จบที่ 5 ครับ มีลุ้นแซงแล้วเราจบที่ 4 อีกแล้วครับโดนระเบิด
สำหรับ EXP ขออภัย
แต่หน้า CG จบอันดับที่ 4 ไปตรงนี้
คราเว่นครับ
KOG เหลือแค่ 3 คนเท่านั้นเสีย JLX ไปตรงนี้แต่ว่ายังพอได้อยู่ครับผมเพราะเหลือแค่
โอ้โห PC Sport ครับเกมนี้แต่เราจบที่ 4นะ
3 ทีม 11 คนเท่านั้นนะ
อย่างนี้เราอาจจะแซงได้คุณผู้ชมครับเราอาจจะแซง EXP ได้ลุ้นที่ 1แหละฮะ
30 วินาทีที่วงต่อไปจะบีบแล้วตรงนี้แล้ว วงเข้าข้างด้านของ PC อีกแล้วฮะ
เดี๋ยวต้องดูว่าเราได้ที่1หรือเปล่าไม่ที่1กับที่2ครับ
รอแล้วครับช็อตนี้ครับสำหรับ PC Sport ครับผม
เดี๋ยวต้องดู ฮะ
โอ้โหเรียกว่ารอยาวๆเลยครับผมนั่นเดลต้าเอครับ
โอ้โหแล้ว EXP
แต่ KOG
พยายาม
จบ
ครับ
จะเข้าไปยึดให้ได้ตรงนี้ KOG ก็ใช่เดียวกันนะเลือกจะขับรถเข้าไปเลยครับไปชิดอย่างนี้เลย
ไปก่อนเรานิดเดียวเองฮะ ตรงนี้ 11 kill สำหรับ PC ครับ
โดยมี EQ คอยดักทางด้านบนครับแต่ยิงคนนั้นก็ไม่ได้จะมายิงเก็ตบูก็ยังไม่ทันครับผมหลบหลังรั้วสักก่อนนะตรงนี้
PC ครับผมนะจะเหมือนต้นกล้าเมื่อวานหรือเปล่าครับตอนนี้ 22 คะแนนไม่หักไม่หารครับ
โอ้และนี่ครับเควินครับผมไปน็อกดาวน์ใส่วันพีชจากเดลต้าเอ็กมาได้เหมือน
ไม่รวมคะแนนอันดับสำหรับ PC Sport ครับ
กันครับ KOG ตอนนี้รับศึกหลายด้านครับไปเปิดเขาหลายเจ้าเหลือเกิน
ใช่แล้วนั่นเองฮะ
และนี่ครับเควินครับตามน็อกดาวน์สาคูได้เหมือนกันเดลต้าเอ็กตอนนี้เสียน็อก 2น็อกไปแล้วครับแล้วพยายามจะชุบฟื้นขึ้นมาเล่นครับ
โอ้9 kill ฮะโอ้โห KOG ก็9 kill เลยเหรอยัดแค่
ไม่แน่ใจว่าจะไปได้แค่ไหนเหมือนกันนะ
kill เยอะจัด
KOG ตรงนี้คือพยายามล้อมบ้านที่ BC อยู่เลยฮะแล้วนายพัน
เฮ้ยแต่
โดนนายพันสไนไม่ธรรมดาเหมือนกันฮะ
ครับออกมาตำแหน่งโล่งๆอย่างนี้จะโดนยิงกดไปก่อนหรือเปล่าว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
โอ้
เควินครับได้จัมเปอร์มา1คนเหมือนกันครับจากเดลต้าเอ็กครับผมแล้วนายพันตอนนี้ครับรู้ตำแหน่งแล้วครับผมโอซาก้า77 พยายามยิงสะกดเอาไว้แล้วฟิกเซอร์ครับน็อกดาวน์ใส่
สามทีมครับ KOG PC แล้วก็ Delta X ครับผมแล้ว Delta X Fixer น็อก EQ ครับเหมือนเป็น KOG กับ
EQ จาก PC Sport ครับ
Delta X ลุมยิง PC ครับตอนนี้
แต่แล้วนั่นเองนะทางด้านของนายพันพยายามหมอบไว้ก่อนนะผมเพื่อหลบวิธีกระสุนและเควินไปเก็บนั่งวันพีซจากเดลต้าเอ็กมาได้ฮะ
10 kill ของ KOG ครับคุณผู้ชมครับมาดูกันครับ
เอาเลยครับผมปาระเบิด
แล้วมีหยอดระเบิดไปตรงนี้โอซาก้ายิงเพื่อครบรีไฟไปฮะเอาละเควินไปเก็บวันพีซมาฮะตรง
โอ้โหแล้วเควินเรียบร้อยไป 11 kill ฮะ
เอาละครับ
นี้เลย
โอ้โหเป็น quad kill ฮะ
บ้าน 3หลังตรงนี้ครับจะเป็นใครที่ปิดได้ครับและเป็น PC Sport ครับอยากจะชาร์จใส่เดลต้าเอ็กครับช่วงทีเผลอแบบนี้ครับนายพันอ้อมหลังเข้ามา
โอซาก้า 77 ครับ เอาละครับ 9 คนครับ 3 ทีมครับ
ตอนนี้ไล่เข้ามาต่อสำหรับโอก้า77 เองครับฮุกเข้ามาด้านซ้ายครับพยายามจะปิด
แล้วตรงนี้
ยังออกมาโอ้โห
หลังบ้าน
นายพันไม่น่ารอดนายพันเรียบร้อยดิฮะเกตบูกระโดดยิงครับ
แล้วสเปรย์ใส่นายพันไปตรงนี้ครับแน่นอนว่า 2-1ไม่รอดอยู่แล้วโดนเก็บไปโดยด้านของเกตบูนั่นเองครับ
อย่างนี้กลายเป็น KOG ได้เปรียบคุณผู้ชมครับด้วยความที่ผู้เล่นเยอะที่สุดครับตอนนี้
เอาแล้วครับตอนนี้ 3ทีมยังคงอยู่ครับใครจะจบที่ 3 ก่อนกันครับ 3 ทีม8 ชีวิตตรงนี้ครับแล้วเกิดการปะทะกันหน้าบ้านครับฝั่งนู้นครับ
โอ้โหแล้ววงมาจอดในบ้านอย่างนี้เอาวิ่งมา
แล้วตรงนี้ยังไงโอ้โหแล้วโดนน็อกครับเกตบู
โล่งๆอย่างนี้ 2คนครับผมโดนกดไปแต่ทางด้าน KOG ก็ล่วงไป1 คนเหมือนกันนะเอาเก็บไปคนหนึ่งแค่เควินคนเดียวเท่านั้นนะเควินก็เป็น
แล้วช่วยกันเทตรงนี้ยังไงไหวหรือเปล่าโอซาก้าน็อกได้แต่ก็โดนเหมือนกันครับ
the แบกของทีมแล้วเช่นเดียวกับด้าน
คราเวน
PC เหมือนกันเลยแค่
โอ้โหคิวเยอะ2 ทีมแล้วตอนนี้
คาเว่นเท่านั้นครับอยู่บนบ้านตรงนี้เลยฮะ
เอาแล้วครับ3 นาทีครับ
จะโดนลูดหรือเปล่าฮะโอ้โห
วงบีบตรงนี้เคลเว่นครับ
เฮ้ย
แล้วตรงนี้ยังไงแล้วเดี๋ยวตัวเองจบที่3 ครับแล้วได้พันแชมป์เหรอเป็น PC ครับ
ออกมาอย่างนี้ยังไงสะบัดขวาได้ไหมโอ้เรียบร้อยครับ เอา แกครับโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ กลายเป็นคนเนียนครับเดี๋ยวได้เฉยคือ
ปั๊มยาเนียนๆครับแล้วเก็บแชมป์ครับผมนะ
ตอนแรกมองเป็นกล้องตัดไป KOG มองว่า KOG น่าจะได้บูย่าแล้ว
โอ้โห
ใช่พอตัดมาอีกทีปุ๊บอ้าวกำลังยืนพันยาอยู่เลยชนะเฉย
โอ้โห KOG บอกว่าโอ้โหเกือบแล้วเพื่อน
คาเว่นครับผมยืนเนียนๆอยู่ที่บันไดพันยาแล้วรอดกลายว่าสุดท้าย KOG สำหรับ KOG
เสียดายครับได้ที่ 2ไปบอกเลยว่าลุ้นกันเยี่ยวเหนียวครับสำหรับ CGG ฮะ เกือบจบที่8ที่9แล้วฮะ ครับผมนะลากมาจบที่5ได้ครับผมนะสำหรับ CGG ครับไอ้ที่5หรือที่4ขออภัย นะครับผมนะ น่าจะเป็นที่4ครับถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะเป็นที่4นะครับผมนะก็ถือว่าทำดีฮะเราจบหลัง EXP อย่างนี้เรามีโอกาสแซงนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะเป็นยังไงแล้วโหแล้วที่ PC นะ11 คิวป่ะคุณผู้ชม22คะแนนไม่หักไม่หารครับคะแนนแชมป์อีก20เป็น42คะแนน อะไรครับเนี่ย เยอะจัดคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวต้องดูว่าคะแนนจบแล้วจะเป็นยังไงคุณผู้ชมครับมีแซงผมบอกเลยว่ามีลุ้นแซงทั้ง EVOS ด้วยครับผมนะเพราะว่า EVOS ห่างเราเนี่ยประมาณแค่7แต้มเท่านั้นเรามีโอกาสขึ้นอันดับ1เรามีโอกาสขึ้นอันดับ1นะแต่วงไม่อยู่กับเราเลย นะผม3เกมวงไม่อยู่กับเราสักเกมคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวต้องดูฮะคุณผู้ชมครับว่าจะเป็นยังไงครับผมรอลุ้นที่1อยู่ตอนนี้ รอลุ้นอยู่ครับว่าจะที่1หรือเปล่ารอลุ้น100แต้มด้วยสำหรับวันนี้ครับ King of Gamer ครับโคตรเซอร์ไพรส์เลย เด้งขึ้นมาอันดับที่1เฉยเลยครับ โอ้ KOG แซงทางโค้งครับคุณผู้ชม อันดับที่2เป็น EVOS Esport 72 คะแนนนะผมนะอันดับที่3 CGG ยังคงอันดับที่3ครับ72 คะแนนเท่ากันนะผมนะอันดับที่4ครับ EXP Esport 70 คะแนนอันดับที่5เป็น PC Esport 55 คะแนนครับนี่คือ top 5ครับอันดับ6ก็จะมี Delta X ครับผม Pop Specon Time Seven Sport ครับ Boom Esport ครับ Caramel ครับชลบุรี Sport แล้วก็ King of Shot ครับผมนะคุณผู้ชมครับนี่ฮะ เรายังมีโอกาสครับเราตาม KOG ประมาณ7แต้มครับเราแต้มเท่ากับ EVOS เพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ EXP ตามเราอยู่2แต้มเอาละครับเกมนี้แหละเกมสุดท้ายตัดสินแน่นอนคุณผู้ชมครับเกมต่อไปจะเป็นเกมตัดสินครับผมนะว่าใครจะเป็นอันดับที่1ประจำวันนี้ครับมีลุ้นขึ้น100แต้มเหมือนกันถ้าเกิดว่าได้แชมป์ นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวต้องรอดูนะ เราขาด28แต้มนะฮะในการถึง100นะ โอ้โหตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นมากคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวรับชมเกมต่อไปนะผมนะเชียร์ต่อไปนะครับ